ใบแรกนะครับผม คนนี้เลยครับ อิเกียดครับผม โอ้โห ได้ยินชื่อเนี่ย คนเล่นง่อก๊กเนี่ยรู้สึกแบบวิววิวแล้วแหละ เพราะว่าเขาคือผู้วิเศษแล้วกันเนาะเขาเป็นผู้วิเศษที่ทำนายเกี่ยวกับตัวซุนเซ็กเนาะ จนซุนเซ็กเนี่ยสั่งไปปาดคอผมเอาไปตัดคอนะครับผม แล้วก็ซุนเซ็กเนี่ยก็เป็นไปตามคำทำนายในเวลาถัดมานะครับผม ก็คือคนที่สร้างความเดือดร้อนให้กับง่อก๊กนั่นเองนะครับผมคนนี้ กองทัพอิสระนะครับผมแต่จริงๆเนี่ยคนนี้เนี่ยใน gameplay นะครับผมมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับพวกง่อก๊กนะ คือมันสร้างความเดือดร้อนให้กับหลายๆ deck เลยนะครับผม เป็นกองทัพอิสระนะครับผม ดูเทคเขาครับผม เป็นสีดำทั้งเทคเลยนะ เป็นบันทึกทั้งเทคเลย หลังจั่วผมเลือกสภาพอากาศหนึ่งใบมาแทนสภาพอากาศที่ทำงานอยู่ครับ โอ้โห คือเป็นคนที่สามารถควบคุมดินฟ้าอากาศได้นะครับผมอิเกียดคนนี้ คือเป็นความสามารถประเภทผู้วิเศษแหละครับ พวกขงเบ้งอะไรอย่างนี้ก็จะมีความสามารถคล้ายๆกันเนาะ แล้วก็บอกว่าเมื่อขุนพลในทีมเราถูกนำออกจากเกมหรือถูกทำลายครับผม ผู้เล่นหนึ่งคน ที่เลือกเป้า มาที่ขุนพลทีมเราครับผม จะถูกทำให้พลังชีวิตเนี่ยเป็นศูนย์ครับผม แล้วก็ ฟื้นพลังชีวิตเราสามครับผม ใบนี้เนี่ยสามารถ combo กับค่ายกลหมอกได้นะครับผม แล้วก็จะมีค่ายกลอีกสองใบที่ spoil วันนี้ก็สามารถ combo กับอิเกียดได้เหมือนกันนะ คือข้อนี้หมายความว่าไงครับ หมายความว่าถ้าคนนี้ยืนอยู่เนี่ยครับ และซุนเซ็กห้าก่อนครับผมสั่งทำลายเราเนี่ยย่อก็คือเป็นไปตามคำทำนายครับผม พลังชีวิตซุนเซ็กเนี่ยสูงสุดเนี่ยจะเหลือศูนย์ครับผม ว้าว สวยละ <laughs> สวยละ ใครที่แบบละลานขุนพลนะผมต้องคิดให้ดีแล้วนะครับ อ่า แล้วก็บอกว่าถ้าเราสู้แพ้หรือสู้เสมอเนี่ย ผู้เล่นที่มีฝ่ายง่อก๊กอยู่ในทีมเนี่ย ก็คือถ้าเกิดเราสู้แพ้อีกฝ่ายที่มีง่อก๊กเนาะ หรือว่าสู้เสมอเนี่ย แพ้หรือเสมอเลยนะ คืออีกฝ่ายจะรอดจากเทคนี้อีกฝ่ายต้องสู้ชนะอย่างเดียวนะ นำเรือหรือแม่ทัพคู่ต่อสู้หนึ่งใบกลับเข้า extra deck ครับ ไม่ใช่การทำลาย ไม่ใช่การยึดนะครับผม แต่เป็นการนำกลับเข้า extra deck ครับ โอ้โห ต้องไปเสกมาใหม่อีก แสบจริงๆครับผมระดับ god นะครับผมไม่ต้องสืบนะครับเทคขนาดนี้